ก็ขอสวัสดีคนด้วยนะว่าเราจะมาเล่น skin ของแพทริเซีย
นางเสือดาว
เข้าเกมไปเลย อันนี้เรามารับลูกแก้วก่อนนะเราเล่นเป็นคริสตัลอ่าทาร์ลคริสตัลนะ อ่า แล้วก็จะตัดไปตอน มันถึงเครื่องปั่นไฟเลย อ่า แล้วกาลาเทียมาแล้วมันใส่รูปปั้นมา พับไม้ใส่น้ำเลย ไม่ข้ามหรอก อ่า แล้วก็เดินไปเจอกาลาเทียไม่เอา เออ เออ ตายไหมล่ะ ไม่ตาย เออ เดินไปเลย เอือเอือเกือบโดนตีมาพับไม้ตรงนี้เอา แล้วก็เดินฉีกไปตรงนั้นนะทุกคน มันไม่ฉีกหรอก มันก็อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ พับ อุ๊ย โทรศัพท์ <laughs> ไม่มีที่สาบสาบได้แล้วอันนึง แล้วก็เดินไปข้ามจะเราจะข้ามหน้าต่างก็ซื้ออะไรนะ อะไรนะ ลูกลับบี้ เออ ลูกลับบี้ แล้วก็วิ่ง เอ้ยไม่ใช่วิ่ง สสปิน แล้วเราก็มาถึงตรงนี้นะทุกคน นี่ เออ โดนไม้จิ โดนรูปปั้นกาลาเทีย รูปปั้นกาลาเทียนี่หลบยากมากเลย เราจุกกาลาเทียไม่เป็นอ่ะ นี่แล้วก็พุ่งไปเลย พุ่งไปหาที่โรง โรงงานเนาะ เรา เราก็มาถึงตรงนี้ เราจะไปจูต่อที่ หลังโรงงาน เออเรา เราซื้อนาฬิกาแล้วก็ไม่ได้กดรับเนาะ เพราะอะไรไม่รู้ ก็ เจอน้ำหอมราชาอีกฝั่งหนึ่งก็ข้ามไม้ไปเลย อ่ะ ได้มา ได้สาบใหญ่มาแล้วทุกคน แต่เรายังไม่สาบ มันมี มันไม่มีตัวทองหรือเปล่า สาบมันเลย วิ่งไป เราจะไปจูกต่อที่ตรงนี้ แล้วก็ ตัวนี้มันดูลนๆ เอ่อ คนกาลาเทียคนนี้เขาดูลนๆทุกคน เขาเหมือนจะตีแบบ เออ แล้วก็เป็นทุกคนนั่นแหละ เวลาแบบ ผู้รอด แบบใกล้อยู่ตรงไม้ก็เลยจะแบบจะตีเลยไง อ่ะ อันนี้ก็นางก็เสก รูปปั้นมาใส่แล้วก็พับไม้ผิดด้าน แล้วก็โดนรูปปั้นไหม ไม่โดนได้ไงอ่ะ เออแหลกไปเลยโทรศัพท์เนี่ย วิ่งไป เรามาจูกตรงนี้ต่อนะทุกคน ไม่สามารถใส่ไอเทมได้คืออะไร สาบ แล้วก็เดินมาจูกตรงนี้ต่อ อะไรเราก็ใช้สนับข้อศอกพุ่งออกมา แล้วก็ปิดไว้ก่อน เรายังไม่ใช้เนาะ โอเคก็พุ่งมาต่อ เออ โดนตี เอ้ย ไม่ใช่โดนตี โดนรูปปั้น แล้วก็เจ็บไปหนึ่งขั้นนะทุกคน แล้วก็ ไม่รู้เราจะซื้อดอฟฟินเวเวดอฟฟินเวไม่รู้อะไร ลืมละ ก็โดนตีไปแล้ว นี่แหละ ประมาณจังหวะนี้แหละ เราจะซื้อดอฟฟินนะทุกคน ก็หันซ้ายหันขวา ก็กดอีโมดไปเลย <laughs> ไหนกาลาเทียอยู่ไหนเออตอนนี้ Perfumer เนาะล้มไปแล้ว ก็กดสาบไปหนึ่งสาบเล็ก ก็ข้ามหน้าต่างไป อันนี้ยังไม่ได้ซื้อดอฟฟินอันนี้กดเข้ามาซื้อดอฟฟินแล้วแต่ยังก็ไม่ยังไม่ซื้อเนาะอ้าวเน็ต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 อ่ะโทรศัพท์เออ อันนี้เดินไปเนาะ เนี่ยก็ยืนค้างซื้อดอฟฟินเนี่ยคืองงมากแล้วโทรศัพท์ค้างโอ๊ย เออคุณหมอไม่ฮิวแล้วก็กดออกก่อนเนาะ แล้วก็กินดอฟฟินเลยแล้วก็วิ่งต่อ เข้าไม้ตรงนี้เนาะทุกคนแล้วก็รอมันฮิวเสร็จ ก็พับไม้ แล้วก็มาดูว่ามันมีคนกดรับหรือยัง อ่าก็พับไม้ไปนะทุกคนเดี๋ยวเรา ไว้โทรศัพท์โทรศัพท์แหลกมาก อันนี้ปรับเป็นกราฟิกต่ำแล้วนะยังแหลกอยู่เลย อันนี้เราจะเดินมาตรงนี้นะทุกคนเราไม่รู้อ่ะ ต้องรอดูแหละ อ่ะกาลาเทียอยู่ไหน โอ้ยอะไรเนี่ยโดนยิงเห็นปืนง่ายกาลาเทียมาแล้วก็ต้องรีบไปนะทุกคน นะนางเซรูปปั้นอ่ะ แล้วก็เราจะเข้าไป ข้ามไม้ในบ้านเล็ก ไม่ใช่บ้านเล็กสิเออถูกแล้วบ้านเล็กชี้น้ำหอมอ่ะอ่ะช็อตนี้เด๋อมากไปกดกับน้ำหอมที่โดนตีโอ้ยงงมากอะไรเนี่ยกดสาบใหญ่มันไปเลย เดี๋ยวเราเดินไปจุกต่อแมสนั้นอ๋อโดนตีไปแล้วแม่ตายฮิวตัวเองก่อนเนาะ อันนี้เราก็เดินเดินไป อ่านี่เราเรากำลังรอให้เกชา อุ้มอุ้มแล้วเนาะแล้วเราก็เดินไปสาบกระเทียเออสาบเลย แล้วเราก็เดินไป คือตอนนั้นเด๋อมากเลยอะก็คือแบบโดนตีแล้วไม่กดกลับน้ำหอม พับไม้ อันนี้เป็น skin ของแพทริเซีย skin ผู้ไร้เสียงอันนี้เราก็เด๋อมาก เราจะกดรับเฉย อันนี้เราก็วิ่งเข้าโรงงานนะทุกคน เพราะไม่มีที่จุกแล้ว อันนี้เราจำได้เราจะเดินไปที่เครื่องปั่นตรงนั้นนะทุกคน คือโทรศัพท์แหลกมาก เก็บตังค์ซื้อโทรศัพท์ใหม่อ่าน้ำหอมไม่ล้มล้มไปแล้วแล้วก็กดไปกดอีโมดใส่มันตบมือ <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะถ้าใครเป็นน้ำหอมคนนั้น นี่เราก็เดินไปปั่นไฟปั่นได้แตะในนิดเดียวก็ จบแล้ว คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะ